สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวช่วงเวลาแบบนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญหมุนเวียนเปลี่ยนกันมา ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะไปในแวดวงของเพลงกันบ้าง ในโซเชียลตอนนี้กำลังมาแรงมากๆ เพราะเข้าใกล้สู่เทศกาลสงกรานต์ค่ะ ความสนุกสนานมาเยือนอย่างแน่นอน กับเพลงเพลงนี้คุณผู้ชมเคยฟังแล้วหรือยังถ้ายังไม่ฟังเนี่ยต้องรีบไปหาฟังนะยำล่ะแง๊น ชื่อเพลงเขาจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้เราอยู่กับศิลปินด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวนะ ยอดในโซเชียลทะยานเกือบ 500,000 วิว ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในแอปพลิเคชัน TikTok แตกล้านไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอต้อนรับศิลปินนะคะคนที่อยู่เบื้องหลังและคนที่ร้องเพลงเพลงนี้ยำล่ะแง๊นค่ะ ขอต้อนรับนะฮะหลวงเอกชุมพรและคุณเบนซ์นนรวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ดีใจมากได้เจอตัวจริงแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ฟังแต่เพลงแล้วก็เต้นตามอย่างเดียว
ครับ
นะฮะเป็นไงบ้างกระแสการตอบรับยำล่ะแง๊น
ตอนนี้กระแสการตอบรับดีมากนะครับต้องขอขอบคุณ แฟนเพลงแล้วก็ FC ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับได้มีแรงทำงานเพลงต่อๆไปอีกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเบ้นมีอะไรจะบอกไหมครับ
ครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยครับสำหรับในช่วงเวลาที่เพิ่งจะ ปล่อยงานเพลงออกไปได้ไม่นานนะครับซึ่งกระแสตอบรับที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาชื่นชมและชื่นชอบนะครับทางด้านทางโซเชียลทางหลายๆช่องทางที่ได้ เสนองานเพลงออกไปด้วย
ค่ะ
ครับผม
ต้องถามอย่างนี้ก่อนหลวงเอกทำไมคุณถึงชื่อหลวงเอกหรือชื่อนี้ตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
จริงๆแล้วหลวงเอกนี่เป็นชื่อในวงการที่ผมใช้ร้องเพลงมาชื่อเอก
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วผมชื่ออเนก
อ๋อเป็นคนใต้
คนใต้ครับผมเป็นคนใต้
อ๋อก็คือเป็นหลวงเอกชุมพรอ๋อเป็นคนชุมพร
ใช่ครับ ใช่ครับคำ
ไหนแหล่งใต้ให้คนชุมพรฟังหน่อยค่ะ
หวัดดีครับผมพี่น้องทุกคนนะครับผมหวัดดีครับวันนี้มาออกรายการทีวี ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับผม
คนนี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเขาเคยมีผลงานนะเพลงครูเด็กใต้ยอดวิวก็เท่าไหร่นะคุณขิงหน่อย
จะแตะล้านแล้วครับ
นี่จะแตะล้านล้านจะแตกแล้วเช่นกันนะฮะส่วนคุณเบนซ์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคุณเบนซ์ไม่ใช่หลวงเบนซ์นะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
คุณเบนซ์เฉยๆนะฮะเบนซ์นี่คือเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เบนซ์นนลวัฒน์ครับ ผมเป็นคนกาญจนบุรีครับ
อ๋อเป็นคนกาญพูดเหน่อไหม
พูดเหนือครับ
อ๋อพูดเหน่อแต่ร้องเพลงไม่เหน่อเนาะ
ครับผม ไม่เหนือไม่เหนือครับไม่เหนือ
เบนซ์ก็เป็นคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เคยฝากผลงานไว้นะฮะกับเพลงลำดวนหลายใจ
ครับ ใช่ครับ
ก็ได้รับกระแสการตอบรับดีเช่นกัน
ก็ดีเช่นกันครับใช่ใช่
เรียกว่าแต่ละคนก็เป็นศิลปินเดี่ยวกันมา
ครับ
และยังไงคะคุณมาแต่งงานด้วยกันได้ยังไงคุณมา featuring กันยังไงคะ
อ๋อจังหวะนี้พอดี ผมมาทำเพลงผลงานเพลงกูเด็กใต้เพลงแรกกับค่ายนาโคย่าเรคคอร์ด
ค่ะ
ของคุณตั้มนาโคย่านะครับแล้วก็น้องก็เป็นศิลปินในค่ายอยู่แล้วแล้วนี้เราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะ เราหาใกล้สงกรานต์แล้วเราหาเพลงอะไรสนุกสนุกมาทำด้วยกันก็เลยมาได้มา
อืม ค่ะ
featuring กับน้องเนี่ยครับ
อ๋อทำไมต้องถามกันอย่างนี้ว่าศิลปินในค่ายก็มีสาวๆทำไมถึงเลือกชายหนุ่มอย่างน้องเบนซ์มา
ใช่ครับ
featuring ด้วยคะ
เพราะว่าเพลงนี้ตั้งใจเป็นเพลงของ
วัย
เบาๆหนุ่มๆ
อ๋
วัยรุ่นผู้ชายวัย
เกี้ยวสาวเกี้ยว
อ
รุ่นผู้ชายครับประมาณ
สาว
หนุ่มเกี้ยวสาว
นั้นครับ ใช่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 
ใช่เกี้ยวสาวครับ
แต่ชื่อเพลงยำล่ะแง๊น
ยำล่ะแง๊นครับผม
อ่ะแล้วมันจะเกี้ยวสาวยังไงคะหลวงเอกขาหลวงเบนซ์ขา
อืม พี่เบนซ์พูด
คือตามเนื้อเพลงครับตามเนื้อเพลงที่ได้เขียนมาครับคือว่าจะเป็นแนวแบบว่า จะชวนสาวไปเที่ยวทั่วประเทศไทยอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นก็คือว่าจะต้องเป็นหนุ่มๆซึ่งสายแว้นๆยกล้อหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อ๋อ
ก็ไปชวน
อ๋อ
ก็คือว่า
สาวไปเที่ยวทั่วไทย
ทั่วไทยอะไรอย่างเงี้ยครับไปด้วยแบบว่ารถมอไซค์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
รถคลาสสิกรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไปเที่ยวกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
คลาสสิกมอไซค์อะไร ใช่
อ๋อก็คือชวนสาวไปเที่ยว
ใช่ครับประมาณ
ครับ
นะฮะก็คือคำศัพท์เฉพาะจริงๆคุณผู้ชมถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะรู้จักคำศัพท์เหล่านี้แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่รู้แสดงว่าคุณไม่ใช่วัยรุ่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเหมือนเล็กซี่เนี่ยไม่ค่อยรู้นะฮะกับศัพท์ใหม่ๆแง้นนี่คือเหมือนกับมอเตอร์ไซค์แง้นแง้นแง้นอย่างเงี้ยฮะ
นั้น
ใช่ครับงั้นก็คือเสียงมอเตอร์ไซค์ครับแว้นแว้นแง้นแง้นอะไรประมาณ
ใช่ครับ
โอ้
นี้ครับ
แล้วยำล่ะ
ยำก็คือในเพลงนี้ครับเรายำดนตรีหลายๆเพลงมาอยู่ในความสนุกของแต่ละเพลงมาไว้ในเพลงนี้
โอ
แล้วก็ยำความสนุกของหลายๆอย่าง
้ ค่ะ
ครับมาไว้ในนี้แล้วก็มี
เห็นบอกว่ามีการยำคือรวมตัว
ใช่ครับ
ครับ
ของคนดังแต่ละด้านกันด้วยโซเชียลอะไรเงี้ยเอามารวมกันใน
ใช่ครับ
MV เหรอคะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้ แล้วดนตรีล่ะแนวเพลงเป็นแนวเพลงสไตล์ไหนคะ
เป็นในแนวเพลงของสไตล์สามช่าครับ
น้องเบน
อืม
สนุกสนุกหน่อยนะครับในแนวเพลงอารมณ์ ที่แบบว่าได้แบบว่าโยกได้เต้นได้เนี่ยครับประมาณนั้นในสามช่าที่มีจังหวะโจ๊ะโจ๊ะหน่อย
อื ม ค่ะ
นะครับกับแนวเพลงที่ทำออกมาครับ
ด้วยความที่เรา featuring คู่กันและเป็นครั้งแรกในการที่ร้องเพลงหรือทำงานร่วมกันมีการแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรกันบ้างอย่างหลวงเอกก่อนเลยค่ะ
อันนี้ การแบ่งหน้าที่กันก็ไม่มีอะไรมากครับพี่เพราะว่าไอ้ส่วนของเพลงที่เราทำออกมาเนี่ยเป็นแนวเพลงสนุกสนาน
อืม
แล้วก็เน้นในความสนุกซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว
อืม
ก็พอมารวมตัวกันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงสนุก
อืม
เราเน้นสนุกอย่างเดียว
อ่ะแล้วเบนซ์ล่ะคะ
ไม่ได้มีโจทย์ยาก
ก็เหมือนที่พี่เอกบอกแหละครับคือว่าแนวเพลงนี้คือทางโปรดิวเซอร์เนี่ยคือเขาบอกว่าต้องการให้เป็นตัวของตัวเองไปเลยต้องการให้สื่ออารมณ์ของ
อืม
ชีวิตประจำวันของเราไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผมตามสไตล์ที่
ค่ะ
เราต้องการอยากจะสื่อให้คนฟังเ
ใช่ตามเนื้อหาของ
อืม
ขาจะเห็นอะไรประมาณนี้
เพลง
ค่ะ
ครับผมก็ประมาณตามเนื้อเพลงด้วยอารมณ์ของเพลงด้วยจังหวะดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาในรูปแบบของตัวตนของตัวเองไปเลย
จริงๆแล้วหลวงเอกกับเบนซ์เนี่ยเป็นคนแง้นๆด้วยไหมคะ เป็นหนุ่มแว้นแว้นงั้นงั้นไหม
มัน
ผมเคยแง้นแง้นแว้นแว้นมาสัก20 ปีแล้วครับ
อ๋อแล้วยังไงคะเลิกเลย
<laughs> ก็อายุมันก็มาทางไกลแล้วของผม
ค่ะ
มันเลย
เลยห้าแยกปากเกร็ดยัง
วง ไม่เลยวงเวียนบางเขนมาแล้วครับ
อ๋ออยู่บางเขนเองยังไม่ไกล
เข้าหลักสี่แล้ว
นี่ไกลกว่านะฮะจะติดห้าแยกปากเกร็ดแล้วเบนซ์ล่ะเบนซ์แง้นไหมคะ
ผมก็มีมาบ้างครับก็มีมาบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นที่โตมาด้วยการทำงานซะมากกว่าแต่ก็มีมาบ้างสำหรับกับเพื่อนกับฝูงอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็มีมาบ้างแต่ทีนี้ก็พอได้กลับมาร่วมงานในช่วง กลางคืนก็ได้มาเจอกับหัวหน้าค่ายพอดีก็เลยมา ได้มีผลงานนะครับ
เห็นบอกว่าหลังจากปล่อยซิงเกิลแล้วกระแสการตอบรับดีรวมไปถึงคิวโชว์
ใช่
คอนเสิร์ตต่างๆงานต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นยังไงกันบ้างคะ
ตอนนี้มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีงานโทรเข้ามาประสานงานกับทางค่าย
อืม อื
มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จองคิวกันเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังมี
ม
ตารางงานว่างอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ
น่ะ เดือนหนึ่งว่างกี่วันคะ
เดือนหนึ่งเหรอครับว่างกี่วันพอดีผมเนี่ยครับตัวของผมอ่ะตอนนี้นอกจากงานเพลงแล้วผมยังเป็นโฟร์แมนด้วยโฟร์แมน
อ๋อคุมก่อสร้างเหรอ
ผมก็จะมีแบบ ใช่ครับผมจบโยธามา
อ๋อ โอ
อยู่บริษัททองรักเอนจิเนียริ่งจำกัด
้ ค่ะ โอ้
<laughs> ไปทำหลายๆอย่างแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะมุ่งมาทางเพลงนี่แหละครับแล้วก็คิวงานก็ตอนนี้ก็จะเป็นทางส่วนของบริษัทตอนนี้เรายังไม่ได้มาเปิด book ดูสิว่ามีอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วต้องขึ้นคิวโชว์ด้วยกันไหมคะหรือว่าแยกกันได้
แยกกันได้ไปส่วนมากก็จะไปด้วยกันนะครับไปด้วยกัน
ค่ะ อ๋อไปเป็นทีมได้ร่วมสนุกกันจอยกันได้เต็มที่หรือถ้าแยกเดี่ยวก็สามารถแยกเดี่ยว
ไปเป็นทีมครับ ใช่ครับ ใช่
ไปได้
ได้เพราะแต่ละคนก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ได้ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆคนเนี่ยชอบตรงที่ว่าแนวเพลงมันแปลกใหม่มันสนุกเนื้อหามันค่อนข้างเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นนะฮะคนฟังเนี่ยจะได้อะไรจากเพลงนี้บ้างคะหลวงเอกคะ
ครับ คนฟังเหรอครับจะได้อะไรเหรอครับไม่ต้องคิดมากเลยครับ
อืม
ได้ความสนุกสนานแน่นอนครับได้ความบันเทิงจากเพลงนี้ทุกคนเอาไปออกกำลังกายได้สุขภาพด้วยนะฮะ
อืม น้องเว้นขา
ครับผมก็แนวเพลงนี้มันจะออกในแนวแบบว่าทำให้คนเนี่ยจากการที่ว่าเรา ตึงๆจากการทำงานมาประมาณนั้นครับก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึก มีความสุขนะครับแล้วก็แบบว่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกเกี่ยวกับงานเพลงที่เสนอไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ตอนนี้หลายๆจังหวัดที่นำเพลงยำล่ะแง๊นไปนะครับก็ได้มีแบบว่าท่าประจำเพลงไปแล้วด้วย
อ๋อมีท่าประจำเพลงด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวจะวันนี้เดี๋ยวจะมีโชว์ท่าประจำเพลงด้วยแต่เดี๋ยวต้องรอก่อน
โอ้เห็นบอกว่าวันนี้มีพระเอกนางเอก
ครับ
MV มาด้วย
มาด้วยครับมาครบเซตเลยวันนี้มา
ครับ
โอ้โห คือต้องบอกงี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะมาเจาะลึกกันต่อเรื่องของท่าเต้นเขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นท่าฮิตใน TikTok ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับท่ายำล่ะแง๊นรวมไปถึงค่ะเราเอาในห้างมาพูดคุยด้วยเนาะว่าทำไมถึงเลือก2ศิลปินนี้เป็นศิลปินเบอร์ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ค่ะช่วงหน้าเบรกหน้าเจอกันต่อค่ะ
ครับ ครับ
อีกช่วงของรายการสะดุดคนดังค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเสริมทีม มีการเสริมทัพให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเพลงยำล่ะแง๊นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเขาได้รับกระแสการตอบรับดี เขาบอกว่าอยากจะดูท่าเต้นหน่อยวันนี้เล็กซี่ก็เลยฉกตัวนะคะพระเอกนางเอก MV มาด้วย รวมไปถึงในห้างเจ้าของค่ายนาโกย่าด้วยค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณตั้มนาโกย่านะคะน้องเยสโมกเน็ตไอดอลนะคะแล้วน้องอาริสกับวิสลาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่มเติมจากศิลปินนะคะหลวงเอกน้องเบนซ์แล้วก็พี่ตั้ม
ครับผม
นะคะ แล้วก็สองท่านก็คือน้องอาริสแล้วก็น้องเยสโมกนะคะอ่ะขอถามก่อนพี่ตั้มค่ะว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากปล่อยซิงเกิลนี้มาและกระแสการตอบรับดีมากๆ
ครับ ก็ต้องบอกว่า ดีใจ
อืม
ดีใจแทน เพื่อนและน้อง นะฮะนี่คือน้องนี่ก็คือเพื่อนที่รู้จักกันมาเป็น20
ค่ะ
ปีแล้ว
อื
นะฮะ
ม
มันก็ เราอยากสัมผัสกลิ่นไอแบบนี้ ยังไม่ถึงขั้นว่าประสบความสำเร็จนะแต่ว่าตอนนี้ มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้ว สิ่งที่เรารอคอย
อืม
นะฮะมันก็บอกตรงว่าตื่นเต้นจริงๆ
ค่ะ
ครับ
การเริ่มต้นของการทำค่ายนาโกย่าเรคคอร์ดเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่และเริ่มมาได้ยังไงคะ
จริงๆตัวผมเองเนี่ยก็ ทำเพลงส่วนตัวนะฮะก็มีเพลง กูรักเมืองฝืนคบฉันแล้วก็วิ่งเปล่าอะไรเงี้ยก็ทำมาประมาณสัก 7-8 ปีได้
อ
ตอนนั้นืก็มีกระแสตอบรับ
ม
ก็โอเคระดับหนึ่งแต่ว่าผมก็มาผันตัวเอง มาทำละครสั้น นะฮะทำละครสั้น ก็ได้ประมาณสัก3 ปีระบบของFacebook YouTube อะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนระบบ
อืม
มันก็เลยทำให้เราต้องหยุดตัว
ค่ะ
พักก่อน ก็เลยมาคิดว่าเพลงที่เราหยุดไปเนี่ย เราควรที่จะเอามันกลับมาดีไหม
อ
ก็เลืย
ม
ลองมาโทรหาเพื่อนก่อนเลย
ค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นประมาณ18 ปีได้
โอ้โห
เกือบ20 ปีครับเกือบ20 ปี
นะฮะ
ไม่คบกันเพราะว่าเรื่องสาวปะคะ
ก็ประมาณนั้นครับ
ไม่ใช่
เคย
18 ปีอ่ะต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโต
ใช่ครับผม
ค่ะ
นะก็เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะของเรามันมีของอยู่อ่ะ
อืม
ก็ดีใจนะสำหรับผมโทรไปหาเขาปั๊มเนี่ยเขาตอบรับเลยเขาไม่ต้องไม่สนใจว่าเพลงมันจะดีหรือไม่ดี
อืม
ผมชอบแบบนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็น้องเบนซ์นี่ก็จะ รู้จักกันมาก็โอ้15 ปีได้
อืม
นะฮะแต่ว่า ก็ยังไม่ลงตัวกันสักที
ค่ะ
นะฮะเขาก็จะเป็นคนที่ต้องงานออกมาต้องเป๊ะอะไรเงี้ยก็ทะเลาะกันบ่อย
อ่า
<laughs> ทะเลาะกันบ่อยแต่ว่า สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เขาผมบอกว่าเหมือนเรื่องมาก
ค่ะ
เพลงอะไรให้ก็ไม่เอา
อ่า
แต่พอเพลงนี้ส่งปั๊บเนี่ยเขาสวนกลับมาเลย
อืม
โอเคพี่ผมพร้อม
พร้อมเลย
แล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันสองคนมัน มันเหมาะกับเพลงนี้แล้ว
ค่ะ
ผมก็เลย ลงมือทำกันเลย
อื
ลงมือทำกันแล้วรู้สึกว่า
ม
พอปล่อยออกมาแล้วมัน ต้องบอกว่าขอบคุณ พี่น้อง ชาวโซเชียลครับผมนะฮะทาง TikTok เนี่ยมาทุกรุ่นจริงๆทั้งรุ่นเด็กทุกวัยฮะ
อืม อ่า
จนสูงอายุก็มี
ค่ะ
ลุกขึ้นมาเต้นได้กับเพลงยำล่ะแง๊นเนี่ยบอกตรงว่า
โอ้
ภูมิใจจริงๆ
ถึงว่าในโซเชียลเขาก็เต้นกัน
ใช่
ถ้าแสดงว่ามันค่อนข้างง่ายเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แล้วก็เรียนเต้นไปด้วยกันด้วยนะคะแต่ต้องถามอย่างนี้ก่อนนาโกย่าเรคคอร์ดเนี่ยมีศิลปินกี่เบอร์คะนอกจากหลวงเอกชุมพรแล้วนอกจากเบนซ์นนรวัฒน์แล้ว
ครับผม ครับผม ฮะ
มีใครอีกคะ
ตอนนี้ก็ ผมก็ทำหลากหลายแนวนะครับก็จะมีอีสานด้วย
อืม
อีสานแล้วก็มี แดนวาไรตี้ก็มี
ค่ะ
แดนวาไรตี้ก็จะเป็นของน้องอลิส ครับผม
อ๋อ
ซึ่งก็ปล่อยเพลง เอลเด้งมาแล้ว
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้นะเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงของเขา นะก็จะมี
อ๋อ
หลายแนว อย่างของลุงเอกก็จะเป็น
ทางใต้ไปเลย
ทางใต้
อืม
นะก็เหมาะกับเขา
รับผิดชอบไป
นะส่วนของ
ค่ะ
เบนซ์นลวัชร์ก็เร็วๆนี้ก็จะมีเพลงของเขาส่วนตัวที่ ไม่ใช่ทางใต้หรอกก็จะเป็นเขาจะเป็นสายโจ๊ะสายสนุกสนาน entertain ประมาณนั้น
นะก็จะมีหลายแนวนะในนาโกย่าเรคคอร์ดนั่นเองเมื่อสักครู่นี้ส่งมาถึงน้องอลิสขออนุญาตไมค์น้องอลิสหน่อยนะคะอลิสเป็นศิลปินด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ปล่อยซิงเกิลเห็นบอกว่ามีร้อง cover ด้วย
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเอลเด้งค่ะร้องกับในห้างแล้วก็นักร้องอีกคนหนึ่งในค่ายค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ cover ในห้างเขาก็ให้เราทำแบบที่เราไม่เคยเขาชอบดันดันคนในวงอะค่ะ
อืม ค่ะ
ให้เราร้องอีสานร้องแบบอะไรเงี้ยเราก็ทำค่ะ
อ๋อแล้วแนวเพลงของเราล่ะเราแนวไหนคะ
จะเป็นสนุกสนุกแล้วก็
โจ๊ะเหมือนกัน
ยั่วๆนิดๆค่ะ
อ๋อแนวเซ็กซี่นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าใน
ค่ะ
part ในครั้งนี้เนี่ยน้องอลิสก็จะมาเป็นนางเอก MV ด้วย
ใช่ค่ะ
คุณเต้นกระจายเลยเหรอใน MV
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หนูชอบเต้น
แล้วเรียนรู้ยังไงคะกับท่ายำล่ะแง๊นเนี่ย
ก็คิดอะไรได้ก็พากันเพื่อนๆพี่ๆเต้นแล้วก็เต้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณพูดถึงได้ไหมคะอาจารย์ที่เขา
ค่ะ ได้ค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์แนนครูแนนนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเขาเอาไปทำออกกำลังกายหลายที่เลยก็เลยเอาท่าเขามาเต้นด้วย
อ๋อ อ๋อ
เป็นวิทยากรนำเต้นอยู่
ใช่
เขาก็เอาท่าของเราแล้วเราเอาท่าของเขา
ตาม เขาเอาท่าไป
ใช่
create ท่าใหม่แล้ว
ถ้าประมาณนั้น
อ๋
ก็ทำ
รวมๆกันค่ะ
อเป็นท่ายำล่ะแง๊นแบบผสมผสานนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าความพิเศษมากไปกว่านั้นนอกจากสาวสวยอย่างน้องอลิสแล้วคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งพระเอก
ครับ
MV คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังมียอดคนติดตามหลักแสนนะคุณผู้ชมนั่นคือน้องเยสโมกชื่อคุณเลยเหรอเยสโมกเนี่ย
ฉายา
อ๋อเป็นฉายา
เพื่อนใช่ครับ ใช่ชื่อจริงๆชื่อเยครับ
ค่ะอ๋อชื่อเยอยู่แล้ว
ใช่ครับสโมกก็ ควันสีเทาอะไรประมาณนี้ครับ
โอ
ครั้บผม
แล้วเวลาเพื่อนเรียกล่ะไปเยกันไปเยกันอย่างเงี้ยเหรอฮะใช่ไหมหรือยังไงเพื่อนเรียกไงฮะ
เรียกเยปกติครับ
อ๋อเรียกเยเย
ใช่ครับ
ไปเยกันที่ไหนอย่างเงี้ยเหรอเยอยู่ไหนอย่างเงี้ย
ไป
ประมาณนั้น
ไปเย่ไปเย่
ไป
อ๋อ ภาษาใต้เขาเรียกว่าอะไรครับไปเย
ครับผม
เย่เย่ไปเย่
หมายถึง
ไป
อ๋อ
นั่นแหละครับ
นะคะซึ่งต้องบอกว่าเยสโมกเนี่ยเป็นคนดังในโซเชียลยอดคนติดตามหลากหลายแพลตฟอร์มเลยคุณดังมาก
ใช่ครับ
คุณรู้ไหมว่าคุณดัง
รู้ครับ
รู้
ครับผม
<laughs> คุณรู้
ครับผม
นะฮะอันไหนมุกไหนหรือว่าลีลาไหนที่จะทำให้คนนึกถึงเยสโมกคนดังในโซเชียลได้บ้างไหนบอกใส่กล้องกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ประมาณ LD ครับเต้นร่อน LD อะไรประมาณนี้ครับ
เต้นเก่งเต้นเก่งครับ
อ๋อต้องให้ดูลีลาการเต้นก่อนถ้าดูลีลาหน้าแบบนี้เนี่ยก็คือเห็นได้บ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นได้ตลอดเลยครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าโอ้โหคุณนี่หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลมาเนี่ย คนชอบมาก
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่คนเขาพูดว่าไงบ้าง feedback
ก็เต้นดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเอลดีและเอลดีจริงไหมฮะ
ครับผม จริงครับ
เดี๋ยวเราต้องเต้นให้ดูนะอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาดู MV แล้วเขาชื่นชอบพระเอก MV บ้างคะคุณเยสโมกขา
ก็ฝากติดตาม MV ยำล่ะแง๊นด้วยนะครับในแพลตฟอร์ม YouTube ครับแล้วก็ เต้นกันใน TikTok ครับผม
คุณจะสอนเต้นด้วยใน TikTok ถูกไหม
ครับ
คุณจะเป็นศิลปินด้วยไหมคะเยสโมก
ตอนนี้ผมทำ graphic design อยู่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ไม่เป็นไรเลยเขาเป็นโฟร์แมนได้คุณหลวงเอกเขายังเป็นโฟร์แมนได้คุณจะเป็น graphic design แล้วเขาปล่อยซิงเกิลด้วยก็ได้นะ
ส่วนมากผมชอบเต้นมากกว่าครับ
ในห้างก็อยู่ตรงนี้นะคุณก็บอกว่าในห้างขอทำสักเพลงหนึ่งสิ
ผมชอบเต้นมากกว่าครับใช่ครับ
อ๋อชอบเต้นไม่เป็นไรปล่อยเป็นบอยแบนด์ไปเลยค่ะในห้าง
ยินดีครับ
หาบอยแบนด์สัก2คน
ครับ
มารวมกลุ่มกัน
ฮะ
นะฮะได้อยู่
นี่ไงบอยแบนด์
บอยอ๋อนี่ไงบอยแบนด์เอาแล้วคุณจะทิ้งคู่ของคุณเหรอหรือคุณจะเอาเยสโมกมาเพิ่ม
นี่ไง นี่ไงบอยแบนด์ เอามาเพิ่มอีกคนนึงเอาเพิ่มอีกคนนึงครับ
อ๋อน้องอลิสล่ะอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะที่ดู MV แล้วก็ชื่นชอบอลิส
ก็ ขอขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบเพลงแล้วก็ MV ของพวกเรา พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วก็มีกิจกรรมค่ะ กิจกรรมว่าถ้าสมมติว่า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าแบบทำ challenge นะคะอะถ้าใครแบบว่าเต้นดีอะไรดี
Challenge
ถ้าเราเข้าไปดูแล้วเราก็จะมีแจกเสื้อด้วยนะคะ
แจกเสื้อหลายคนบอกว่าไม่ได้อยากได้เสื้ออยากได้เบอร์โทรเยสโมกมากกว่า
ใช่ ได้ค่ะ
ดีไหมได้ไหม
ติดต่อหนูมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูให้
นะคะสามารถได้ contact ของเยสโมก
เดี๋ ยวมีกิจกรรมจากทางค่ายนะครับ
ค่ะ
จะมี challenge เกี่ยวกับการแจกเสื้อนี่แหละ ครับผมนะฮะตอนนี้ก็รายละเอียด
อ๋อ
เสื้อสวยๆเสื้อสวยๆ
แบบนี้แหละครับรายละเอียดมียังไงบ้างนะ
แบบนี้เลย ในโซเชียล
อลิส ว่าไงบ้างนะ
รายละเอียดก็คือ
ในโซเชียลครับ
ยังไงฮะอลิส
ก็คือถ้าสมมติว่าเราเข้าไปดูแล้วเต้นโดนใจแล้วก็ เราก็คนติดตามเยอะคนดูเยอะคนกดไลค์เยอะอะไรเงี้ยเราก็จะแจกเสื้อ แล้วก็จะแจกเบอร์ของทุกคนเลยอยากได้ของใครอยากให้หมดเลย
คือเราจะเลือกคลิปที่
โดนใจ
โดนใจโดนใจแล้วก็มีคนแบบว่าคนชอบมากมากที่สุดประมาณนั้นแต่ละคลิปแบบว่า มีคลิปไหนบ้างอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าแบบถ้าเต้นแบบ work อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่ work แบบว่าเต้นสนุกมันเฮฮาเงี้ยเราก็แจกให้ด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่นักร้องแล้วก็ในห้าง
อ๋อนี่นะก็คือใกล้ชิดศิลปินและสามารถเต้นแล้วก็ได้รับเสื้อนี่คือ limited ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้ชื่อนี้เลยยำล่ะแง๊นเลยในห้างขาฝากค่ายหน่อยค่ะรวมไปถึงฝากศิลปินในค่ายหน่อยค่ะในห้าง
ครับผมก็ ขอฝากค่ายนาคุยาเรคคอร์ดนะครับซึ่ง ผมก็ตั้งใจเต็มที่นะฮะกับการที่จะนำเสนอ หลากหลายศิลปินนะครับ ก็ บอกตรงว่า เราความคาดหวังนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนคาดหวังอยู่แล้วแหละว่าอยากจะสำเร็จนะฮะแต่สิ่งนี้ ก็อยากให้ ทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะทำอย่างผมแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่สำเร็จนะฮะเราก็ต้องทำต่อไป นะครับทำด้วยใจรักแล้วกันนะครับทำเพื่อ เขาเรียกว่าศิลปะแล้วกันครับนะฮะอย่างเพลงยำล่ะแง๊นผมเราก็ไม่คิดว่า จะประสบความสำเร็จมาถึงขั้นนี้แค่นี้เราก็ถือว่าโอเคแล้ว นะมัน นะฮะก็สู้ๆครับ
ค่ะศิลปินฝากเพลงค่ะน้องเบน
ครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับงานเพลงแรกของผมที่ร้องคู่กับ พี่หลวงเอกชุมพรนะครับเป็นหนึ่งเพลงที่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนะมีกระแสค่อนข้างที่จะ เยอะกันพอสมควรแล้วก็มีท่าเต้นที่เสริมมาจากคุณครูอาจารย์อะไรนะอาจารย์แนนนะครับสอนเต้นนะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับหลายๆคอมเมนต์นะครับหลายๆความการที่ติชมกันมานะครับยังไงก็ ขอฝากไว้ทุกๆแพลตฟอร์มทุกๆโซเชียลที่กระจายออกไปให้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ทุกๆช่องทางไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
หลวงเอกขาฝากเพลงปิดท้ายเลยค่ะ
ครับส่วนของผมนะครับฝากยำล่ะแง๊นแล้วก็มีอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับกูเด็กใต้นะครับตอนนี้ก็ไปรับฟังได้ทางโซเชียลเช่นกันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่สนับสนุนมาถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆร่วมงานทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับขอบคุณมาก
นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะกับการมานั่งพูดคุยทิศทางงานเพลงในปัจจุบันโอ้โหเรียกว่าต้องเปลี่ยนแปลงนะคะทันโลกทันสมัยด้วยกราบขอบพระคุณในห้างนะคะขอบพระคุณศิลปินนะคะขอบพระคุณพระเอกนางเอก MV ด้วยนะคะ